สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็ออกมาถึงอำเภอแก่งคอยแล้วนะครับ ออกมากับฝนตกห้ามเลยครับพี่น้องนะครับ เมื่อวานถามหารถนะครับ วันนี้ได้เจอเต็มๆแล้วครับ โอ้โห รถหลายรถหลาย <laughs> ตายแล้วงานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยมาแล้วจมปวดว่าบ่มีรถอ่ะโอ้ยรถไปไหนหมดไปไหนวานนี่แม่ <laughs> ผองวะปะเนี่ย โอ้ ผมว่าติดแน่นอนครับนี่ ไปตอนนี้ไปขึ้นเขาอีกนะครับไปขึ้นเขาติดแน่นอนครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ นะครับ บรรยากาศตอนฝนตกด้วยครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมตอนขึ้นเขานะครับเพื่อนๆหน้าที่พี่ไอนะครับ หน้า มอพระใหญ่นะครับเดี๋ยวไปชมกันช่วงนู้นเลยครับผมช่วงนี้มันรถเยอะอยู่ครับรถเยอะแล้วก็ ฝนตกด้วยนะครับถนนอาจจะลื่นนะครับ แล้วก็ ไปตรงนู้น น่าจะได้ใส่เกียร์1เกียร์2น่าจะได้ถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันช่วงขึ้นเขาเลยครับผมไปกันเลย ท่านผู้ชมสังเกตอยู่คู่ขนานครับน้ำท่วมครับเพื่อนๆแม่ง น้ำท่วมครับอยู่คู่ขนานครับ แสดงว่าฝนตกแรงนี่ก่อนผมจะมานี่ ตอนนี้ก็คือเริ่ม มันลงเม็ดเฉยๆนะครับ แต่ถนนยังเปียกอยู่นะครับ ตอนอยู่แถว เขาเอิ้นนี่อย่างวะ นาปูนสร้างนะครับนาปูนสร้างที่ผมบอกมานะครับ ตรงนั้นน่ะแรงอยู่นะครับ ออกมาหาแยกเสาให้นะครับ แรงอยู่ครับ น่าจะฝนหัวเดียวกันนั่นแหละมันแรงไปหอดพุ่นแล้วนี่เขาเจ้าได้ออกมากวาดแล้ว นะครับ โอ้น้ำท่วมเลยวะ แน่นอนแต่ว่าฝนตกไหมว่าไปตกแถวบ้านเนี้ยไปตกสาวห้ำเขาห้ำน้ำคนอยู่นะ ว่าตกอย่างยุ่งสิ เนาะแอนว่าพวกเจ้าว่า เดี๋ยวไปเจอกันช่วงขึ้นเขาครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆไม่ต้องไปถึงมอหน้า TVI หรอกครับ มอแรกก็ติดแล้วครับผม <laughs> มอทับกวางครับขาขึ้นบ้าน ขาขึ้นบ้านครับ มอทับกวางครับ เอ้ย ผมจะไปอยู่เลนไหนนี่เพื่อนๆ ออกคู่ขนานได้ไหมนี่ นี่ครับ <laughs> ไปเรื่อยครับ โอ้ น้ำภูเขาไหลลงมาทางนี้แล้วพี่น้องนี่ครับ ไปคู่ขนานดีกว่าเนอะ ไม่ต้องไปเข้าไปแย่งกับเขาหรอก นี่ครับ ท่านผู้ชมมันแม่นเสียนุวา ติดคักแท้นะ ก็คือรถมันเยอะนะครับรถเยอะแล้วทีนี้ก็บวกกับฝนตกด้วยนะครับ รถใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ ยิ่งรถบรรทุกนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ เพราะว่าย่านมืนนะพี่น้อง นะครับ กลัวมันลื่นนะครับก็เลย ต้องจำเป็นแบบค่อยๆไปนะครับอย่างของผมนี่ก็ ผมก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะ ค่อยไปนะครับตอนนี้อยู่เกียร์3นะครับขึ้นมอ นะครับความเร็วที่ใช้ก็20นะครับ ผมยานมันมื่นพี่น้องนะครับค่อยไปดีกว่า มี FC ขอมาว่า ไล่เกียร์ขึ้นเขาให้เบิ้งแน่ว่าสั่น มันก็ไม่ได้ไล่อะไรยากหรอกนะครับ นี่ มาเป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์4นะครับ นี่ครับผมโอ้ตรงนี้เป็นโรงเรียนซ้ำนี่พี่น้อง เปลี่ยนเกียร์4แล้วครับขึ้นบ่ได้ป่ะเนี่ย เอาเปลี่ยนเกียร์3ครับ รถเกียร์มันหยุดว่ะ <laughs> โอ้ไส้บอกตัวนี้มา ครับนี่ แถวนี้โรงเรียนด้วยครับ ไปเลี้ยวกับตีอยู่นะ ครับนี่ โรงเรียนเลิกพอดีครับพี่น้อง มันติดรถใหญ่เฉยๆหรอกครับรถใหญ่ขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา ขึ้นม้อนี่มันขึ้นเร็วว่าได้นะครับ มาบวกกับฝนตกพระเจ้าก็ทำความเร็วว่าได้นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วก็เป็นโล่งๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันมอต่อไปครับผมไปกันเลย นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าปูนนกนะครับ ปูนอินซีนะครับผม รถก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้ <laughs> รถเยอะครับผม ยี่วันถามหารถหลาย มื้อนี้ได้เจอเลย <laughs> มีเพื่อนๆเดินทางเต็มเลยพี่น้องนะครับ เอ้ยจะขึ้นเขาได้ไหมนี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ได้จอดบ่ นี่ครับ มันฝนตกเฉยๆหรอครับแล้วก็มื้อนี้วันอย่างวะ วันนี้วันอะไรครับนี่ ลงมือลงเว้นเราไป นี่ครับบรรยากาศ หน้าปูนอินซีนะครับ เพราะว่าถ้าขานี่นะครับเพราะว่าถ้าขาขึ้นนะครับขาลงก็ไหลนะครับรถ มันฝนตกครับเห็นปะ สังเกตที่ฝั่งนู้นนะครับรถก็ วิ่งต่อท้ายกันเลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวไปชมกันตอนขึ้นเขาครับผมไปกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นมอ TPI นะครับ รถจิกอตตอนนั้นมา ข้างหน้ามา นี่ครับ ช่วงนี้จะโล่งๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ คุณละ ผมเริ่มลงเกียร์แล้วครับเกียร์6นะครับผม นี่ครับ ลงเกียร์แล้วครับ เกียร์6ครับเกียร์6เกียร์6อยู่ครับเกียร์6อยู่ เห็นไหมครับรถข้างหน้าก็จะเป็น แบบ ติดกันแล้วนะครับ ว่าจะยังมีรถตายอยู่ เลนซ้ายครับเพราะผมขึ้นเลนซ้ายนะครับ นะครับรถก็จะประมาณนี้นะครับฉีกออกฉีกออกนะครับเพราะว่ามันไปติดท้ายเขาที่นะครับเนี่ยเห็นบ่เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเกียร์นะครับมาเป็นเกียร์5นะครับผม เกียร์5นะครับเกียร์5อยู่นะครับ ดูรอบเครื่องนะครับรอบเริ่มลดลงลดลงนะครับเปลี่ยนมาเป็นเกียร์3นะครับ นี่ครับผมไปได้ครับได้ไม่ได้ครับผม ขึ้นหม้อครับขึ้นหม้อ นะครับ นี่เป็นหน้าพระใหญ่นะครับเพื่อนๆ เกียร์3ครับรอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เขียวได้ขอดไหลนะครับ รถเล็กก็จะใช้เลนขวานะครับ ถ้าติดอีหลีก็เจ้ากับมาหมุนรอเลนซ้ายนะมูนี่ละจากอยู่ <laughs> ค่อยๆขึ้นไปครับ ไล่เกียร์3ครับ แสดงว่าน้ำนี่ไหลลงไปหมดแล้วนี่ ธรรมดาน้ำไหลล้นลงมานี่เลยนะครับถ้าฝนตกแรงๆจริงๆนะ ล้นลงมาถนนนี่นะครับ วันนี้ก้อนหินมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับเต็มเลยล่ะเลนไส้เนี่ย นี่ครับผม หน้าผาใหญ่ครับสาธุเดินทางโดยปลอดภัยเด้อนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์4ครับตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าไม่เกินท้าย10ล้อนะครับ10ล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทางนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนเป็นเกียร์3อีกคือเขาเพื่อขึ้นมาได้ว่ามหมดละ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโรงงาน TPI นะครับ โรงงานปูนของTPI นี่ครับ ที่ผมเคยมาใส่ กับเสียรังสรรค์ก็เคยมานะครับ และแกก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ <laughs> เกียร์3ครับ นี่ครับ เปลี่ยนเกียร์ก็จะเด้งดึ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 งอย่างนี้แหละพี่น้อง นะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนฝนตกนะครับเพื่อนๆ ฟังพุ่นว่ารถไหลนะครับฟังลงมาเห็นปะ สังเกต ขาลงนะครับขาลงก็รถเยอะเหมือนกัน แซงเลยครับแซงเลย แซงไหนวะล่ะคือคอยแถวรถเขาอ่ะ ตีไฟเลี้ยวแล้วครับไปแล้วครับ แซงแล้วครับแซงแล้วสวัสดี นี่ครับผม ไปแล้วครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนี้ก็ รอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์4ครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็จะยืนช่องนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เลนซ้ายนะครับจะเป็นรถต่อแถวเขาเข้าโรงงานปูน TPI นะครับ เราอย่าไปติดท้ายเขานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็จะยาวหน่อยเนาะคลิปนี้เนาะ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งด้วยเด้อพี่น้องนะครับเป็นแห่งเชียร์แห่งใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ